สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาที่เคารพรักฮักแพงพี่น้องครับ รัตนบุรีเมืองพ่อศรีนครเต่า พระเจ้าใหญ่วัดเหนืองามเหลือพระโพธิ์ศรีธาตุ ใสสะอาดห้วยแก้ว เพลิดแผ้วผ้าไหม ขนมจีนถูกใจ บุญบั้งไฟตระการตา ชาวประชาน้ำใจงาม ต้อนรับครับพี่น้องสู่บรรยากาศของรายการครับผมพี่น้องครับ พี่น้องครับ เกิดเป็นอีสานฮักแพงกันไว้ สามัคคีกันไว้ คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าได้เพแตกหมางคือจั่งฮ้างข้าวเหนียวครับพี่น้องครับ บรรยากาศแล่นว่าวครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาวิ่งว่าวกับน้องแดนอ้วนของเรานะครับ เดี๋ยวนะครับ จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายต่อให้เบิ่งนะครับ ขอตัดไปตอนกำลังสิขึ้นเลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับ กำลังสิแล่นครับพี่น้องครับ ต่อไปนะครับ นับ 1 ถึง 3 แล่นเลยนะครับ ทีมงานครับ หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วครับ ว่าวลายไทยบ้านเฮาครับ พี่น้องครับ วันนี้เราได้ไนท์มาวิ่งนะครับ บักไนท์ค่อยเสียครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วพี่น้องครับ ว่าวเฮาขึ้นฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าวลายไทยนะครับ ว่าวลายไทย พี่น้องครับ ผมก็บ่อยากเว้าหยังหลายครับ พี่น้องครับ บรรยากาศในวันนี้นะครับ ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาครับ น้องนโมนะครับ คนหล่อนะครับ ลูกตาหมี หมีหน่อย นะครับ พี่น้องครับ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอมงาม พร้อมวัฒนธรรมครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ว่าวบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับนะครับ แล่นต่อครับ เฮ้ย แล่นว่าวปล่อยเชือกแน่ พี่น้องครับนะครับ ว่าวขึ้นไปแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ